นี่ครับผม โอ้ย ประสบการณ์ฝูงโลมาครับผม นี่ เต็มเต็มเลย โอ้โห โอ้ย เฮ้ย น้องโลมาจ๋า บ๊ายบายน้องโลมา นี่ครับผม ประสบการณ์สุดยอดในชีวิต เห็นน้องโลมาเนาะ มาโชว์ โชว์หน้ากล้องเลย นี่ไง ไอ้เห ไอ้เห ยิ้มหน่อยจ้า ยิ้มหน่อย กำลังถ่ายรูปอยู่นะจ๊ะ โอ้โห เธอ จิกกิ้ว จิกกิ้ว ถ่ายรูปคู่กับน้องโลมาเลย ยิ้มหน่อยจ้า ยิ้มหน่อย โอ้โห โชว์ โชว์ โชว์น้ำหน่อย ข้าวไม่ต้องกินกันแล้ววันนี้ นี่จานข้าวอยู่นี่ กำลังจะกินข้าวเลย ดีน้องโลมามา เจอฝูงน้องโลมา นี่ ไอ้ โชว์ โชว์หน่อย โชว์หน่อย เร็ว เรามาไกล โชว์หน่อยจ้า เร็ว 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 เรือวิ่งแล้ว เร็ว มันยังไม่ทันเรือ เร็ว เร็ว มา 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 เป็นไงล่ะ ทันไหม เจว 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 เรียกน้องโลมากัน คู่กับน้องโลมา ถึงแดดมันจะแยงตา มันก็คุ้ม เอ้ย โชว์ใหญ่ ตีคู่มาแล้ว เอาแล้ว บึดจำ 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 บึด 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 ไอ้ เอาดิครับ ว่าใครจะไป เอา เอา หมายเลข 1 เป็นยังไง หมายเลข 2 หมายเลข 2 ตาม หมายเลข 3 โอ้โห ตีคู่กันมา ตีคู่กันมา ไม่ยอมกันแล้วครับ ไม่ลดละเลย ไม่ลดละเลย ไม่ลดละเลยครับ น้องโลมา 1 น้องโลมา 1 กำลังนำไป กำลังนำไป น้องโลมา 2 กำลังตาม ตามติดๆ ตามติดๆ ครับ ตามติดๆ โอ้โห โอ้โห เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ว่าไง เบอร์ 3 ขึ้นมา เบอร์ 3 ขึ้นมา เบอร์ 1 ก็ไม่ยอม เบอร์ 1 ก็ไม่ยอม เบอร์ 3 โอ้โห ตีเสมอเข้าไป ตีเสมอเข้าไป โอ้ เมื่อย